สวัสดีชาว hunter ทุกคนนะฮะสำหรับใครที่มาจากคลิปก่อนหน้านี้นะฮะคลิปวิธีกินอาหารให้ปังที่สุดนะฮะคุณมาถูกที่แล้วนะฮะสำหรับคลิปนี้คือคำแปลของ food skill นะฮะทั้งแบบธรรมดาและแบบ daily นะฮะไม่ต้องพูดมากครับผมมันค่อนข้างจะยาวเพราะว่าข้อมูลแม่งโคตรจะโคตรจะโคตรเยอะนะฮะ ไปดูกันฮะว่าแต่ละสกิลอ่ะมันแปลว่าอะไรแล้วมันทำอะไรได้นะครับผมป่ะ ไปดูกันครับผม โอเคฮะเรามาเริ่มจากหมวดสีแดงก่อนเลยนะหมวด Courage นะฮะสกิลแรกกิน2อันนะฮะ Feline Polisher ก็คือจะทำให้เรารับมีดเร็วขึ้นนะถ้าเกิดว่าไม่ได้ใส่สกิลอะไรเลยใช่ไหมปกติเราจะรับ4ทีถูกป่ะฮะ ถ้ามีสกิลนี้ปุ๊บเราจะรับแค่2ทีนะฮะก็จะเสร็จแล้วนะฮะหายไป2ครั้งนะฮะจาก4ครั้งเป็น2ครั้งนะฮะรับมีดเร็วขึ้น Feline Polisher นะฮะ ส่วนอันต่อไปนะกิน4อัน Feline Rider คือจะทำให้ขี่ monster ง่ายขึ้นนะฮะง่ายๆเลยแค่นี้ขี่มอนง่ายขึ้นนะฮะ ส่วนอันสุดท้ายกิน6อันนะฮะ Feline Slugger คือจะทำให้เราตี monster ติด KO ง่ายขึ้นนะฮะทำให้ตี monster ติด KO ง่ายขึ้นนะครับนี่สำหรับสีแดงหมวด Courage นะฮะ ต่อไปนะคือหมวดสีฟ้านะ Resilience หรือหมวดที่ทำให้เราเนี่ยตายค่อนข้างยากหรือว่าเอาตัวรอดง่ายขึ้นนะฮะโอเคนะสำหรับสกิลแรกนะฮะกิน2อัน Feline Acrobat นะฮะสกิลนี้เนี่ยถ้าได้แล้วจะทำให้เหมือนกับว่าเวลา monster มันโจมตีท่าบางท่าแล้วตัวเราจะลอยขึ้นไปบนฟ้าใช่ไหมเหมือนแบบอย่างเบเฮมอสเงี้ยมันจะมีท่านึงที่เขาแบบมีไฟพุ่งขึ้นมาจากพื้นอ่ะตัวเราจะลอยขึ้นใช่ป่ะนั่นแหละฮะเวลาเราลอยขึ้นใช่ไหมหรือแล้วเวลาเราลงพื้นเราจะลุกเร็วขึ้นมากเพราะว่าในระหว่างที่เราลอยเราจะมีการแบบพลิกตัวกลางอากาศด้วยคือถ้าเกิดไม่มีสกิลเนี้ยพอโดนสกิลนั้นตกมาแบบตกมาที่พื้นใช่ไหมตัวละครเราจะแอ่นแล้วกว่าจะลุกมันค่อนข้างจะนานนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่ามีสกิลเนี้ยเราจะลุกเร็วขึ้นมากเวลาโดนแบบ ท่าอะไรที่ทำให้เราปลิวขึ้นกลางอากาศนะคือจะลุกเร็วขึ้นถ้าโดนท่าปลิวขึ้นกลางอากาศ โอเคนะส่วนสกิลต่อไป Feline Feet นะฮะคือถ้าเรามีสกิลนี้ปุ๊บเนี่ยตัวละครเราจะไม่มีทางแบบโดนดันแล้วก็ล้มลงไปแบบก้นตั้งปอดอ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะแบบเอาก้นไปโดนพื้นอ่ะคือบางทีสังเกตไหมแบบมอนพวกมอนโง่ๆแบบมอนตีเบาๆอย่างเกจากัสอย่างเงี้ยมันจะมีบางท่าที่พอเขาตีเราแล้วแบบคือตัวเราจะไม่ได้ล้มนอนหงายแต่เหมือนจะนั่งลงไปแป๊บหนึ่งแล้วลุกขึ้นมามันจะเสียจังหวะสั้นๆอ่ะคือถ้าเรามีสกิลเนี้ยเราจะไม่มีทางล้มอย่างนั้นอ่ะอย่างเช่นเนอร์กิกันเต้อย่างเงี้ยท่าที่เขาแบบเอามือตะปบเบาๆอ่ะเหมือนเขาเอามือแยบเกี่ยวเราข้างหน้าควับถ้าเราโดนเนี้ยบางทีตัวเราจะแบบโอ๊ยล้มลงไปแป๊บหนึ่งเอาตูดกระแทกพื้นแล้วก็ลุกขึ้นมาเราจะไม่มีทางนั้นคือเหมือนเราแอบมี rocksteady เบาๆอะไรประมาณนี้นะสำหรับ Feline Feet ส่วน Moxie นี่แนะนำให้กินเลยนะผู้เล่นใหม่ควรจะทำความรู้จักกับสกิล Moxie อย่างแรกเลยคือเป็นสกิลที่ทำให้เราเนี่ยไม่โดน one shot โดย monster นะมันเป็นสกิลที่ คือถ้าเกิดบางทีถ้าเกิดเราโดนท่าบางท่าแล้วเราจะตายเลยใช่ไหมมันจะทำให้เลือดเราเหลือแค่หนึ่งนะฮะเลือดเราจะแทนที่เราจะตายเลือดเราจะเหลือแค่หนึ่งนะฮะ เลือดจะเหลือแค่หนึ่งทำให้เรายังไม่ตายมีโอกาสที่จะลุกหนีกินยาแล้วรอดตายไปได้ skill เอาตัวรอด skill เอาตัวรอดชั้นดีอย่างแรกเลยคือ Feline Moxie จำไว้เลยนะฮะ Moxie Moxie เวลาเขาพูดกันกิน Moxie ไปด้วยเนี่ยเขาก็หมายถึงกิน Feline Moxie นะฮะ โอเค ต่อไปผมจะเรียกเป็นในกลุ่มของสีน้ำตาลอ่อนแล้วกันนะ หรือกลุ่มของ Vigor ก็คือเป็นเรื่องของการเอาตัวรอดเหมือนเดิม คล้ายๆประมาณนั้นนะฮะมาดู skill แรกกันเลยก็คือ Feline Riser High ก็คือว่า เวลาเราล้มใช่ไหมแล้วจังหวะที่เราล้มแล้วกำลังลุกขึ้นมาจากการล้มเนี่ย ช่วงเวลาที่เราเป็นอมตะมันจะเพิ่มขึ้นนานขึ้นอีกนะฮะจากปกติเวลาเราล้มบางทีเราจะโดนมอนซ้ำเลยถูกปะถ้าเราหลังที่เราลุกเงี้ยแต่นี่คือมันจะทำให้จังหวะที่เราลุกอ่ะเป็นอมตะนานขึ้นค่อนข้างเยอะนะฮะสำหรับ skill นี้ Feline Riser นะฮะ แล้วก็อันต่อไป Black Belt Feline Black Belt ผมชอบมากอันนี้เพราะมันเป็น skill เกี่ยวกับ stamina นะ ก็คือว่ามันจะเหมือนเวลาเรามี skill ไอ Constitution อ่ะคือมันจะลดการใช้ stamina เวลาเรากลิ้ง เวลาเราแบบบล็อกหรืออะไรอย่างนี้นะฮะ เหมือนเวลามี skill Constitution เข้าไปเลยนะฮะ ก็คือว่าลด stamina เวลาเราทำ action บางอย่าง เช่นหลบหรือว่าอะไรประมาณนี้ อันนี้พวกที่เล่นดาบคู่ธนู Insect Glaive อะไรเงี้ยควรจะใช้เลยนะ มันดีนะ มันดีมาก ส่วนอันต่อไปก็คือ Heroic ก็เหมือนกันนะ เหมือนเรามี skill Heroic ก็คือว่าถ้าเลือดเราน้อยกว่า 10%มั้งผมจำไม่ผิด เราจะ damage เราจะบวก 35%นะ ถ้าเลือดเราน้อยกว่า 10%หรืออะไรประมาณเนี้ย damage เราจะเพิ่มขึ้น 35%เลย ยิ่งเลือดเราน้อย เรายิ่งตีแรง อะไรประมาณนี้นะสำหรับ Feline Heroic นะฮะ โอเคฮะต่อไปจะเป็นกลุ่มของสีม่วงนะฮะกลุ่ม Acumen กลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับ การรักษาสถานะผิดปกติ หรือสถานะผิดปกติซะส่วนใหญ่นะฮะมาดูอันแรกกันเลย Feline Groomer ก็คือว่าเวลาเราติดสถานะผิดปกติ มันจะแก้มันจะรักษาตัวเองเร็วขึ้นนะพวกติดไฟติดน้ำแข็งอะไรเงี้ยเราจะรักษาตัวเองค่อนข้างไวขึ้นนะแล้วก็ skill เจาะเกราะ Defense Down ของ Deviljho ของ Acidic Glavenus อะไรอย่างเงี้ยระยะเวลามันจะเหลือแค่ครึ่งเดียวนะครับ ปกติถ้ามันสมมติถ้ามันอยู่ 1 นาทีอย่างเงี้ยมันก็จะอยู่ 30 วิ อันนี้สมมุตินะ ไม่ใช่เวลาจริงนะสมมติผมสมมุติให้ดู มันจะลดลงไปเลยครึ่งหนึ่งนะก็คืออาการผิดปกติอะเราตัวเราจะรักษาเร็วขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะต่อไป Feline Medic ก็คือว่าเวลาเรา heal น่ะเราจะ heal ตัวเองแรงขึ้นนะฮะเราจะ heal ตัวเองแรงขึ้น อันนี้รวมไปถึงทั้ง item และก็ augment เนี่ยนะส่วนเรา augment health regen ไว้ในอาวุธใช่ไหมเราก็จะ heal แรงขึ้นเหมือนกันนะฮะเราก็จะ heal ตัวเองแรงขึ้นจาก augment เหมือนกัน ส่วนอันสุดท้าย Feline Specialist ก็คือ เวลาเราใช้ มีดแบบการโจมตีสถานะผิดปกติพวกชาพวกหลับพวกติดพิษอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันมีโอกาสที่จะติด monster ง่ายขึ้นนะฮะมันมีโอกาสที่จะติดง่ายขึ้นบ่อยขึ้น เหมาะสำหรับพวกที่เล่นสาย CC เลยอย่าง Insect Glaive หรือว่าแบบ พวกสายปืนสายอะไรที่เน้นแบบ ติด paralyze ทำให้ monster ติด paralyze ติดหลับอะไรอย่างเงี้ยกินอันนี้ไปก็ค่อนข้างจะโอเคเหมือนกันนะฮะ โอเคฮะต่อไปในกลุ่มของสีเหลืองนะ Artillery กลุ่มนี้จะเหมาะกับอาวุธระยะไกลนะฮะมาดู skill แรกกันเลย Feline Sharpshooter นะฮะ จะเพิ่ม damage ของกระสุน normal นะฮะ normal ammo นะnormal S แล้วก็ normal arrow ธนูนะฮะจะเพิ่มกระสุน normal ของธนูกับปืน skill แรกนะฮะง่ายๆ skill ที่ 2 นี่ดีมากผมก็ใช้เวลาใช้ Light Bowgun เพราะผมเล่น Sticky ใช่ไหมจะทำให้กระสุนของ sticky ammo แล้วก็พวกกระสุนของ gunlance น่ะ แรงขึ้นนะฮะจะทำให้กระสุนของ sticky ammo กับ gunlance แรงขึ้นใครที่เล่นอาวุธสายพวกนี้หรือเล่นสายพวกนี้เนี่ย ดูนี้ไว้เลย Feline Bombardier นะฮะ Bombardier จำไว้ให้ดีกินไปเลยนะฮะ ส่วนสุดท้าย Feline Pyro ก็คือว่าสมมุติว่าถ้าเรามีระเบิดแบบ Large Barrel Bomb ธรรมดาใช่ไหมแล้วเราวางปุ๊บแต่ว่าเรามี skill เนี้ย Large Barrel Bomb จะกลายเป็น Mega Barrel Bomb ไปเลยอะไรอย่างนี้นะฮะไม่ต้องผสมก็คือวาง Large Barrel Bomb ได้ Mega Barrel Bomb ฟรีๆอะไรประมาณนี้สำหรับเซต skill นี้นะฮะโอเคนะสำหรับ skill set ต่อไปเนี่ยจะมีเฉพาะเวลาเรากินเครื่องดื่มเท่านั้นนะฮะจำได้ไหมที่ผมบอกว่าเครื่องดื่มมันจะไม่ให้ buff อะไรเลยเพราะว่า skill set ของมันอ่ะจะค่อนข้างแปลกไปกว่าเพื่อนมันส่วนใหญ่มันจะเป็น skill เกี่ยวกับการฟาร์มนะมันจะให้แบบให้รางวัลอะไรเพิ่มให้เงินเพิ่มอะไรประมาณนี้มันเป็น skill เกี่ยวกับการฟาร์มแล้วก็เอาตัวรอดนิดหน่อยอะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูว่า skill ในหมวดของเครื่องดื่มเนี่ยมันมีอะไรบ้างมันแปลกกว่าชาวบ้านยังไงนะมาดูอันแรกกันเลยนะฮะของ สีเขียวนะฮะสีเขียว perception นะฮะskill perception skill แรกเลยนะฮะ Feline Iron Carver นะฮะทำให้เวลาเราแล่ศพ monster อยู่เงี้ยเราจะไม่ถูกตีแล้วก็กระเด็นนึกออกไหมสมมติว่าเราแล่สัตว์แล่ศพอยู่แล้วแบบมีมอนมาตีเงี้ยเราจะไม่แบบกระตุกแล้วก็หยุดแล่คือเราจะแล่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จ นี่นะฮะ Feline Iron Carver เนี่ยอันแรกโอเคนะฮะ ส่วนอันที่2นะฮะ Feline Exchanger ก็คือว่าพอเราจบ quest ปุ๊บเนี่ยเราจะได้เขาเรียกอะไร Research Point เพิ่มเหมือนเอาไว้ฟาร์ม Research Point อ่ะคือเราจะได้ Research Point เพิ่มอีกหลังจากที่เราจบ quest นะก็เหมาะสำหรับใครที่อยากจะฟาร์ม Research Point อะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็สุดท้าย Feline Carver นะก็คือว่าเรามีโอกาสที่จะสมมติว่าเรา craft ใช่ไหมสมมติว่าเรา craft มอนตัวนี้ได้4ทีเรามีโอกาสที่จะ craft ได้เป็น5ครั้งคือมันจะเพิ่มจำนวน craft ให้เราก็มีสิทธิ์ที่จะได้แบบ ชิ้นส่วนมากขึ้นนะรางวัล reward เราก็จะมีสิทธิ์จะได้มากขึ้น ดวงเราจะมีเพิ่มขึ้นนะจาก craft ได้4ทีกลายเป็น 5 ครั้งอะไรประมาณนี้นะสำหรับสีเขียวนะฮะ โอเค ต่อไปจะเป็นในโหมดของสีทองนะฮะหรือ Fortune โหมดเสริมดวงนั่นเองก็คือว่าอันแรกสุดเลย Feline Harvester ก็คือมันจะทำให้ พวกของตาม map พวกของที่แบบเวลาเราขุดเราต้องขุดเราต้องอะไรอย่างเงี้ยนะเราต้องเก็บอะไรอย่างเงี้ย cooldown มันสั้นลงเนาะฮะสมมติว่าเราขุด bone pile หรือว่าเราเก็บแร่อย่างเงี้ย เก็บเสร็จปุ๊บเราต้องรอ cooldown ให้มันเกิดใหม่ใช่ไหมให้มัน respawn ใหม่คือไอ้ cooldown พวกเนี้ยมันจะเร็วขึ้นนะฮะก็คือว่าเราสามารถฟาร์มมันได้ถี่ขึ้นตรงจุดจุดนั้นอะไรประมาณนี้นะฮะสำหรับอันแรก อันที่2นะ Feline Fat Cat ก็ง่ายๆเลยคือพอจบ quest ปุ๊บเราจะได้ตังค์เพิ่มเข้าไปอีกคือเหมาะสำหรับฟาร์มตังค์เพิ่มตังค์ให้เราอีกนะฮะส่วนอันสุดท้าย Lucky Cat คืออันนี้โหดมากก็คือว่าถ้าเกิดเราจบ quest เนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะได้reward เพิ่มนะเรามีสิทธิ์ที่ได้ item reward เพิ่มใช้คู่กับ Investigation เนี่ยจะทำให้เราได้ rare item ได้ค่อนข้างไวมากๆเลยนะLucky Cat ใช้สำหรับการฟาร์มอะไรที่มัน rare คนจะใช้เยอะมาก Lucky Cat จำไว้ดีๆนะฮะLucky Cat ต่อไปเป็นหมวดสีแดงของเครื่องดื่มนะหมวดสีแดงของเบียร์ก็คือ preparation นะครับ preparation คือการเตรียมตัวนะฮะ skill แรกเลย Feline Cleanse นะฮะ คือทำให้เวลาเราเดินในแบบว่าแบบเดินในน้ำหรือเดินในหิมะอย่างเงี้ยmove speed เราจะไม่ถูกลดนะฮะคือเราจะเคลื่อนที่เร็วเหมือนว่าเราเดินบนดินปกตินั่นแหละปกติถ้าเดินบนน้ำกับหิมะเราจะมันต้องแบบค่อยๆแหวกใช่ไหมอันนี้คือไม่ต้องนะเราจะเดินแบบพริ้วชิวพริ้วชิวที่อะไรเราจะเดินแบบพริ้วไวปกติเลยนะฮะ skill แรกนะฮะ ส่วน skill ที่ 2 เหมือนเวลาเราใส่ gem อะไรอะ maintenance นะฮะก็คือว่าพวก item special tool อะอย่างเช่นพวก mantle พวก health booster อะไรอย่างเงี้ย จะ cooldown จะสั้นลง ง่ายๆเลยก็คือเหมือนใส่ gem maintenance cooldown ของ special tool พวก mantle พวก health boost จะสั้นลงครับ อันนี้ง่ายๆ ส่วนอันต่อไปเนี่ยสำคัญมากๆนะฮะ ควรจะจำไว้เลยคือ Safeguard จำให้ขึ้นชื่อเลยนะ Feline Safeguard สิ่งที่มันทำคือมันทำให้เราตายได้เพิ่มขึ้น1ทีนะฮะฟังดีๆนะ จากเมื่อก่อนเราตายได้มากสุด3ทีใช่ไหมอันนี้มันจะเพิ่มขึ้นได้อีก1ทีเท่ากับครั้งหนึ่งเราจะตายได้4ทีจำไว้เลยนะครับ Feline Safeguard ไปลงพวก Safi'jiiva หรืออะไรที่มันแบบยากๆ กินไปเลยนะ เพราะแน่นอนมันจะต้องมีคนตาย 100% อย่างน้อยถ้าไม่ตายก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าตายก็จะได้ปลอดภัย quest จะได้ไม่ fail นะฮะ กินมาเลย Feline Safeguard จำชื่อดีๆนะฮะ กินได้กินแค่คนเดียวก็พอนะทั้งตี้นะ กินคนเดียวก็อยู่มาแล้วนะ ให้คนใครคนใดคนหนึ่งเสียสละไปก็ได้นะ กิน Feline Safeguard ส่วนที่เหลือก็กิน damage ไป อะไรประมาณนี้นะฮะ โอเคฮะ ต่อไปเป็นหมวดสุดท้ายของสกิลที่เราสามารถควบคุมได้นะฮะ ก็คือสีเขียวสีเขียวอ่อนในหมวดของเครื่องดื่มนะหรือเบียร์นะฮะคือหมวด Trailblazer ก็คือจะเป็นหมวดเกี่ยวกับการจับสัตว์ทั้งหลายนะมาดูอันแรกเลย Feline Gardener นะฮะ ก็คือสิ่งที่มันทำได้ก็คือว่า ลด cooldown การเกิดของพวกสัตว์เล็กสัตว์น้อยต่างๆแมลงก็นับนะอย่างเช่น Flesh Bug Bitter Bug หรือว่าแบบพวกแมลงที่เราเอาจับด้วยตะข่ายนึกออกไหมพอเราจับปุ๊บเราอยากจับอีกมันก็จะ cooldown มันก็จะเร็วขึ้นมันก็จะเกิดเร็วขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะทำให้สัตว์เกิดเร็วขึ้นเอาง่ายๆนะ ส่วนอันที่2 Feline Scavenger ก็คือ ทำให้สัตว์พวกสัตว์เล็กสัตว์น้อยเนี่ยเวลาเราจับเนี่ยบางทีเขาก็จะ drop Slinger นะผมก็ไม่รู้ว่ามันทำขึ้นมาทำไมเหมือนกันนะแต่เขาอยากให้มัน drop Slinger ก็โอเคฮะเอาเป็นว่าจับสัตว์พวกเล็กสัตว์เล็กสัตว์น้อยแล้วมัน drop Slinger อะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็อันสุดท้าย Feline Zoo Master ก็คือ มีโอกาสที่ทำให้พวกสัตว์เล็กสัตว์น้อยแบบที่เป็นแบบหายากแบบ rare มีโอกาสที่ทำให้เขา spawn ง่ายขึ้นสมมติว่าบางคนที่แบบ ชอบการจับสัตว์ rare ๆไปตกแต่งห้องตัวเองใช่ไหมแต่มันเกิดยากกิน Zoo Master ไปก็จะมีสิทธิ์ทำให้เขาเกิดได้ง่ายขึ้นเหมือนกันนะฮะจำไว้ดีนี่เป็น หมวดสุดท้ายนะของสกิลที่เราสามารถควบคุมได้ต่อไปผมจะไปพูดถึงสกิลที่เป็น random นะครับสกิลราย quest เดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง โอเคนะสำหรับ Daily Skill ก่อนที่จะมาเริ่มเลยผมจะยก 2 อันที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดใน Daily Skill เลยคือถ้าเกิดว่า สุ่มได้2สกิลเนี่ยให้เฮกันทั้งตี้ได้เลยนะครับปิดหมู่บ้านฉลองได้เลยคือเฮ้ยเราได้สกิลที่ค่อนข้างจะดี มาดูกันเลยว่าสกิลแรกของ Daily Skill ที่ผมแนะนำให้จับตาไว้คืออะไร ไปดูกันครับผมอีกสกิลหนึ่งที่ต้องจับตามองอย่างแรงคือ Insurance หรือประกันชีวิตนะฮะมันแปลว่าประกันชีวิตจริงๆก็คือว่ามันเหมือน safeguard เลยก็คือมันเพิ่มโอกาสการตายให้เราเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก1ครั้ง แล้วมัน stack กับ safeguard ด้วยลองนึกภาพถ้าเกิดมีคนหนึ่งกิน safeguard อีกคนหนึ่งแม่งฟลุกได้ insurance เท่ากับว่าใน hunt นั้นน่ะทั้งทีมของคุณน่ะจะตายได้ทั้งหมด5ครั้งฟรีๆนะฮะจะมีทั้งหมด5ชีวิตสามารถตายได้5ครั้งถ้ามีทั้ง safeguard ทั้ง insurance พร้อมๆกันอะไรประมาณนี้นะฮะ insurance กับ safeguard จำไว้ดี stack กันได้ อันต่อไปนะฮะแนะนำให้สำหรับชาว speedrun นะใครที่ต้องการอยากจะ speedrun อะไรอย่างเงี้ยให้จับตามองสกิลนี้ไว้ให้ดีเพราะค่อนข้างจะดีมากๆก็คือ Weakener นะฮะ Weakener คือมีโอกาสที่ถ้าเกิดเราไปสู้กับมอนน่ะมอนมันจะกากลงกากลงในที่นี้คือหมายความว่าไงก็คือ HP มันจะน้อยลง ซึ่งถ้าเกิดต้องการจะ speedrun น่ะเป็นสกิลในฝันเลยเพราะมันทำให้เราอ่ะฆ่ามอนได้เร็วขึ้นถูกไหมฮะ Weakener จำไว้ให้ดีนะฮะ โอเคฮะ หลังจาก 2 skill นี้ที่เหลือก็จะเป็น skill ที่ มีดีบ้างไม่ดีบ้างนะฮะ แล้วแต่ดวงของแต่ละคนแล้วแต่ใครคิดว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีอ่ะทีนี้ก็ลองไปดูกันว่าที่เหลือมันแปลว่าอะไรครับป่ะไปดูกัน Cliffhanger นะฮะ คือเวลาเราปีนป่ายพวกเถาวัลย์หรือว่าอะไรที่มันคล้ายๆกันกำแพงอะไรอย่างเงี้ย แล้วเรากดหลบอ่ะ เราจะใช้ stamina น้อยลงนะฮะ ประมาณว่าเรากิน Dash Juice แต่เป็น Dash Juice ที่ทำงานเฉพาะเวลาตอนเราปีน อะไรประมาณเนี้ยนะฮะ ลด stamina เวลากดหลบตอนปีน Cliffhanger ต่อไป Fur Coating ทำให้เรารักษาสถานะผิดปกติที่เราติดไวขึ้นนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสถานะผิดปกติที่ได้จาก monster หรือว่าสถานะผิดปกติที่ได้จาก environment หรือว่าพวกแบบธรรมชาติรอบตัวเราอย่างเช่นพวกแก๊สพิษอะไรประมาณนี้เป็นต้นจากแบบ พิษที่แบบเราไปตีดอกไม้แล้วมันมีพิษนึกออกไหมมันจะเป็นเหมือนเป็นอ่างน้ำพิษอ่ะแล้วเราไปเหยียบแล้วนานเราติดพิษ อันนั้นก็แก้เหมือนกันนะฮะหรือว่าแบบเตะไปเผลอเตะพาราโทสอะไรก็เป็นนี่ก็ช่วยแก้ให้ไวขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะต่อไป booster คือพอเราเริ่ม quest มาเนี่ยประมาณ 10 นาที เขาจะเพิ่ม damage กับ defense ให้เราจะอยู่ประมาณ 10 นาที damage เราจะเพิ่มขึ้น defense เราจะเพิ่มขึ้น หลังจากนั้นก็จะหายไปแล้วก็จะเป็นปกติตีแรงเท่าเดิมปกติ ต่อไป Feline Bagger ก็คือว่าเวลาเราขนของอ่ะอย่างเช่นเวลาเราหยิบไข่ หยิบก้อนเนื้อมันจะมี quest ที่เราต้องขนของกลับไปที่ฐานถูกไหม แล้วเราขนของอยู่อ่ะ skill นี้อ่ะจะทำให้เราไม่โดนแบบ knock back เวลาเราขนของนั่นหรอไหมเราจะไม่แบบของเราจะไม่ร่วงง่ายขนาดนั้น เวลาเราโดนตีหรืออะไรอย่างนี้นะฮะ ต่อไป Provoker อันนี้ก็คือว่าคนที่ได้ skill เนี้ยติดมา monster ค่อนข้างจะมีสิทธิ์ที่จะตีคนคนนั้นนะค่อนข้างจะแบบ monster จะเล็งคนนั้นค่อนข้างเยอะกว่าชาวบ้าน ซึ่งก็เป็นตัวล่อที่ดี ประมาณนี้ ต่อไป Researcher Researcher ก็คือทำให้เราปลดล็อก Investigation ง่ายขึ้น ชิวๆไม่มีอะไรปลดล็อก Investigation ง่ายขึ้น Defender Low มีโอกาสที่จะลด damage ที่เรารับสมมติว่าเราโดนโจมตีมีโอกาสที่ damage เราจะถูกลดลงเหมือนมี skill Divine Protection นะฮะเหมือนมี skill Divine Blessing อะไรประมาณนั้น ส่วน Defender High ก็คือเหมือนเดิม แต่แค่โอกาสที่ติดมันจะเยอะขึ้น โอกาสที่ติดมันจะเยอะขึ้น แล้ว damage ที่ลดลดเท่ากันนะ low กับ high จำนวน damage ที่ลดอ่ะลดเท่ากัน แค่โอกาสเกิดโอกาสที่มันจะติดอ่ะไม่เท่ากัน high มันจะเยอะกว่าประมาณนั้นนะฮะ Feline Temper เพิ่ม damage ของ bowgun เพิ่ม damage ของ bowgun แต่ก็เพิ่มความส่ายของมันเหมือนกัน พวกเวลายิงแล้วมันส่ายขึ้นส่ายลงอ่ะ เพิ่มทั้ง damage เพิ่มทั้งอะไรแรงถีบกลับของปืน ต่อไป Escape Artist ลดทำให้เราใช้ stamina น้อยลง 50% ถ้าเรากำลังแบบวิ่งหนี monster เหมือนเวลาเราผมว่าผมเดาน่าจะเป็นเหมือนตอนที่เรากำลังจะ Superman dive อะนะ เราจะใช้ stamina น้อยลง 50%ครึ่งหนึ่งเลยนะฮะ ต่อไป Feline Deflector คือเวลาเราโจมตีแล้วเราเด้งใช่ไหมแบบว่าตีจุดแข็งเนี่ยปุ๊บแล้วมีดเราจะเด้งอ่ะทำให้เราไม่เสีย sharpness เยอะขนาดนั้นนะฮะ เวลาเราโจมตีจุดที่มันเด้ง ประมาณนี้เลยง่ายๆ ต่อไป Bulldozer ก็คือว่าถ้าเกิดเราตีแล้วมีดเราเด้งปุ๊บอย่างเงี้ย attack ครั้งต่อการโจมตีครั้งต่อไปอ่ะ damage เราจะเพิ่มขึ้น damage จะเพิ่มขึ้นหลังจากที่เราตีเด้งติ้งเด้งปุ๊บครั้งต่อไปเราจะตีแรงขึ้นทันที ต่อไป Feline Trainer ก็คือทำให้แมวเราอ่ะพาริโก้เราอ่ะ up level เร็วขึ้นนะฮะ up level พาริโก้เร็วขึ้น Feline Fisher ก็คือทำให้เราตกปลาง่ายขึ้นอ่ะถ้าเราแบบใช้เบ็ดธรรมดาใช่ไหมปลามันก็มีโอกาสที่จะมางับง่ายขึ้นนะฮะใช้สำหรับตกปลาประมาณนั้น แล้วก็ Cool Cat นะฮะต่อไป Cool Cat ก็คือว่า จะเพิ่ม damage ให้ประมาณ 30 วิ ถ้าเราใช้gesture ก็คือเหมือน emote อะที่ตัวละครจะทำท่าต่างๆ ถ้าเราใช้ท่าที่มันชื่อ sit หรือว่านั่งอะ ประมาณ 5 วิ แล้ว damage เราก็จะเพิ่มขึ้นซึ่ง <laughs> ก็ไม่รู้มีไว้ทำไม มันก็อาจจะโอเคนะ แต่ผมไม่เคยใช้ผมรู้สึกว่ามันไร้สาระนะฮะใครอยากใช้ก็ลองดูครับ Cool Cat นะ ประมาณนี้นะฮะ ต่อไป Sprinter นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราถืออะไรถือ item อยู่อ่ะ เหมือนขนส่ง item เหมือนเดิมอ่ะ แล้วเรากดหลบนะ กดกลิ้งอะไรอย่างเงี้ย เราจะใช้ stamina น้อยลง เหมือน dash juice แต่เป็น dash juice ที่จะเกิดขึ้นเฉพาะเวลาเราขน item ต่อไป Feline Gripper ก็คือว่าเวลาเราเกาะอยู่ที่กำแพงหรือว่าเกาะอยู่ที่เถาวัลย์นะเวลาเราปีนอ่ะ บางทีถ้าเราโดนโจมตีอ่ะเราจะกระเด็นหลุดออกมา อันเนี้ยมันทำให้เราแบบไม่กระเด็นออกมาเวลาโดนโจมตีนะเวลาเกาะเถาวัลย์หรือกำแพง ต่อไป Weather Cat คือถ้าเรากินข้าวได้ skill เนี้ยเด้งมา โอกาสที่ถ้าเกิดเราไป Expedition หรือว่าเราไปทำ quest อะ ฤดูเขาอะไรฤดูกาลใน map นั้นอ่ะ มันจะเป็นฤดูที่ค่อนข้างจะแย่อย่างเช่นถ้าเป็น Wildspire ก็จะมีพายุหิมะ ถ้าเป็น Ancient Forest ฝนแม่งก็จะตกอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ แบบจะทำให้เขาอะไรพยากรณ์อากาศตอนนั้นมันแบบมันเป็นอากาศที่แย่ ไม่ใช่แบบท้องฟ้าแจ่มใสอะไรประมาณนี้ต่อไป Lander Lander ก็คือว่าสมมติว่าเรากระโดดมาจากที่สูงๆมากๆใช่ไหมฟิวเราลงมาถึงพื้นปุ๊บปุ้งเงี้ยตัวละครเรามันจะแบบค่อยๆลุกขึ้นมาเหมือนมันจะเจ็บเข่าแป๊บหนึ่งอันนี้คือถ้าเกิดมี skill เนี้ยลงมาถึงปุ๊บมันลงมาถึงพื้นปุ๊บก็จะลงแบบเท่ๆอ่ะปึ้งแล้วก็ลุกแล้วก็วิ่งต่อได้เลยParting Gift ก็คือว่าถ้าเกิดคนที่ได้ skill เนี้ยตาย เพื่อนในตี้อ่ะจะถูก heal ประมาณ101จะเพิ่มเลือดให้คนในตี้101นะถ้าคนที่ได้ Parting Gift ตายเพิ่มเลือดให้คนในตี้Dung Master ก็คือ เวลาเราใช้ Dung Pot อ่ะมันมีโอกาสที่ทำให้มอนอ่ะหนีง่ายบางทีเราต้องยิง 2-3 ทีมันถึงจะหนีใช่ไหมแต่นี้แบบถ้าเรายิงทีเดียวมันอาจจะหนีไปเลยประมาณนี้ แล้วก็ Foodie ก็คือว่าพอเรากินอาหารปุ๊บแล้วเราตายใช่ไหมปกติเราต้องกินใหม่เราถึงจะได้ buff ใช่ป่ะแต่นี้พอกินปุ๊บ แล้วเราตายเนี่ย มันก็ยังจะอยู่ถ้าเกิดเราได้ skill Foodie ตายปุ๊บ buff จากอาหารก็ยังอยู่ไม่ต้องกินใหม่นะ แล้วก็ Biologist เอามาใช้ combo กับZoo Master ก็คือว่าทำให้สัตว์พวกสัตว์เล็กสัตว์น้อยประเภทหายากอ่ะนะ Rare Endemic Life อ่ะเกิดง่ายขึ้นถ้ามีนี้ปุ๊บแล้วเกิดจะไปฟาร์มสัตว์เล็กสัตว์น้อยมีนี้เด้งปุ๊บกด Zoo Master ขึ้น กด Zoo Master อีก มันก็จะทำให้สัตว์พวกเนี้ยออกมาง่ายขึ้นอีก ต่อไป Microzoologist ก็คือทำให้สัตว์เล็กสัตว์น้อย Endemic Life ประเภทที่เล็กจริงๆอ่ะ เกิดง่ายขึ้น ไมโครก็คือสัตว์เล็กถูกไหมเกิดง่ายขึ้นส่วนอันต่อไป Macrozoologist ก็คือสัตว์เล็กสัตว์น้อยประเภทที่เราจับได้เนี่ย แต่เป็นประเภทใหญ่ สัตว์เล็กสัตว์น้อยประเภทใหญ่ทำให้มันเกิดง่ายขึ้น ประมาณนี้นะก็นี่เป็นอันสุดท้ายแล้วของ Daily Skill นะฮะ โอ้ที่ผมพูดกันยาวๆแบบไม่ติดเลยนะฮะไม่หยุดเลยไม่ใช่ไม่ติดเลยโห หิวน้ำเลย ก็ประมาณนี้นะสำหรับ skill ของอาหารนะก็อย่าลืมนะยังกลับไปดูอย่าลืมกลับไปดูคลิป วิธีการกินอาหารด้วยคลิปนี้ต้องดูคู่กันจริงๆนะมันมาเป็น combo นะฮะอย่าลืมกลับไปดูนะฮะโอเคครับขอบคุณมากครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปคำแปลของ skill ของอาหารทั้ง skill ที่เราควบคุมได้และ Daily Skill นะฮะก็อย่าลืมนะฮะดูคลิปนี้จบแล้วในคลิปเก่านะฮะคลิปการกินอาหารยังมีต่ออีกนิดหน่อยนะถ้าเกิดใครที่มาจากคลิปนั้นแล้วมาดูคลิปนี้ดูอันนี้เสร็จก็อย่าลืมย้อนกลับไปดูด้วยนะครับมีโบนัสท้ายๆอีกนิดหน่อยนะฮะโอเคฮะ ก็ขอบคุณมากๆครับที่คอยติดตามนะฮะเอาเป็นว่า หลังจากคลิปนี้เนี่ยผมจะทำคลิปวิธี unlock วิธีปลดล็อก วัตถุดิบในการทำอาหารทุกชิ้นนะฮะทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเนื้อปลาผักแล้วก็เบียร์นะฮะผมจะสอนว่าเราจะปลดล็อกพวกนี้ได้ยังไงนะฮะโอเคฮะก็ขอบคุณที่คอยติดตามนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมกับ Monkey Gaming นะฮะโอเคครับผมไว้เจอกันคราวหน้าครับสวัสดีครับ